สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมีเว็บไซต์มาแนะนำ การเพิ่มยอดวิวของเรานะคะ ในการ ลงคลิปใน TikTok เนาะให้มียอดวิวที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ กว่าเดิมนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ อย่างแรกเลยเราก็เข้ามาในหน้า TikTok ของเราก่อนนะคะ แล้วเราก็ดูอันนี้จะเป็นยอดวิวของเดิมนะคะ จะเห็นได้ว่ามีอยู่ที่เท่านี้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ช่องทางที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เค เอ็ม Git Social นั่นเอง เมื่อเราเจอแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่หน้านี้ได้เลย แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเข้าสู่ระบบกันค่ะ เข้าสู่ระบบนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ย ก็ให้มาที่แท็บสีเขียวนะคะ ให้กดเข้าใช้งานก่อนเนาะ แล้วก็เลือกผู้ใช้งานเลือกอีเมล กดรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมยืนยันรหัสผ่านด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วย แล้วกดสมัครใช้งานได้เลย หรือคนที่มี Gmail อยู่แล้วนะคะอ่าก็สามารถคลิก Login Gmail ได้เช่นกันค่ะ แต่สำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดด้านล่างแล้วก็เข้าเข้าบัญชีแล้วก็เข้าสู่การใช้งานได้เลย จากนั้นก็กดเข้าเอ่อลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอหน้าจะเจอหน้าจอแบบนี้เลยหลังจากนี้นะคะ เรากดคำสั่งซื้อค่ะคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มเด้งขึ้นมา จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลย จะมี Face Instagram YouTube ไอ จี Twitter อะไรก็ตามนะคะ ที่ผู้ใช้งานต้องต้องการนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย ค่ะ คราวนี้ก็จะเป็น TikTok นะคะ เมื่อกดเข้ามา TikTok นะคะ เราก็จะมาเพิ่มเพิ่มยอด วิวกันเนาะ เราก็ดูหัวข้อเพิ่มยอดวิวอ่ะ เราก็เจอแล้วกดคลิกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นลงมาที่คำว่าบริการนะคะ บริการอ่ะก็จะมีหลากหลาย แต่วันนี้เราจะลองคลิกอันแรกกันนะคะ เมื่อคลิกอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้กลับเข้าไปที่หน้า Account เราเหมือนเดิม อาจจะเลือกอันนี้มาสักอันหนึ่ง แล้วเราก็กด คัดลอกลิงก์นะคะ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อ แล้วก็มาวางไว้ที่หัวข้อลิงก์ค่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่จำนวนยอดที่เราต้องการนะคะ อันนี้เราจะต้องการ เพิ่มไปเลย หนึ่งพัน วิวนะคะ อันนี้จะเป็นค่าเวลาค่าเวลาที่เฉลี่ยนะคะ ก็คืออยู่ที่ สอง นาที แล้วก็มีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็จะมีการคำนวณมา อันนี้ยังไม่ถึงบาทเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ กดคำสั่งซื้อได้เลย เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวขึ้นมา นั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยได้สั่งซื้อสำเร็จแล้วนั่นเองนะคะ แต่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก่อนค่ะว่าเมื่อเราสั่งซื้อแล้วเนี่ยคำสั่งซื้อมันจะอยู่ที่ไหน ก็กดมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นออเดอร์ แล้วก็จะขึ้นเลขออเดอร์ของทุกคนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเวลาวันที่ระบุบอกเรียบร้อยเลย อันนี้จะอยู่ในขั้นตอนของกรอการดำเนินการนะคะ ก็อันนี้ก็ต้องอดใจแป๊บหนึ่งนะ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยอยากเติมเงินแล้วก็อยากเพิ่มเงินนะคะ ก็สามารถกดหัวข้อเติมเงินได้เลย เพราะว่าช่องทางการเติมเงินของเรานะคะมีตั้งสามช่องทาง ช่องทางแรกนะคะ ก็คือเอ่อพร้อมเพย์นะคะ เป็นรับ คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลย อันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถเติมได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถระบุยอดได้ เมื่อระบุยอดไปแล้วกดเติมเงินได้เลย พอเติมเงินมาแล้วก็จะมีขึ้นหน้าสแกนอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะบันทึกแล้วก็ส่งต่อให้คนที่เอ่อต้องการใช้งานเนี่ยสแกนก็ได้เช่นกัน แล้วก็กดปิดได้เลย หรือจะเป็นช่องทางที่สองนะคะ True Money นะคะ True Money ก็จะมี คล้ายๆกับการเติมเงิน คิว อาร์ เลย ก็ระบุยอดเงินเข้าไป แต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดเติมเงินได้ตามปกติเลย ช่องทางที่สามนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้เหรียญคริปโตนะคะ ในการใช้งานก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็รองรับทุกสกุลเงินด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้เลย สำหรับปัญหานะคะ ถ้ามี ติดปัญหาตรงไหนนะคะ เราก็จะมีหมวดหมู่ในการติดต่อแอดมินนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนั่นเอง ก็คือเข้ามาที่หน้าหมวดหมู่ติดต่อแอดมินเนาะแล้วก็เลือกออเดอร์ เลือกการชำระเงินหรืออื่นก็ได้ ถ้าเราติดปัญหาไหนเราก็คลิกเลือกได้เลย ตอนนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งปัญหาเราติดปัญหาตรงไหนเราก็เลือกหัวข้อนั้นได้เลย เลขออเดอร์นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ที่เราเมื่อสักครู่ที่เราเจอนะเราก็สามารถเอามาใส่นี้ได้เลย ข้อความอันนี้สามารถระบุเขียนรายละเอียดให้แอดมินได้รับรู้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพได้เลย แล้วก็ส่งตัว เข้าไปได้เลยค่ะ หรืออาจจะเป็นช่องทางไลน์นะคะ ก็สามารถสแกนหรือว่า หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ผู้ที่ใช้งานนะคะ ไม่อยากใช้งานคนเดียวเนาะอยากแบ่งให้คนอื่นใช้งานด้วยก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งต่อให้คนที่ใช้งานได้เลย เมื่อมีการสมัครใช้งานนะคะ ทางเราก็จะได้อัตราค่าคอมนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะสิทธิพิเศษมันไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ นอกจากจะใช้งานง่ายสะดวกแล้วเนี่ยก็ยังมีซีรีส์จีนนะคะ ที่เป็นอีก option หนึ่งนะคะ ที่จะ สร้างความเพลิดเพลินได้ มีตั้ง สี่ร้อย กว่าเรื่องเลย ก็สามารถเข้ามาดูได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าต้องมีการเติมยอดขั้นต่ำนะ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ การใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูยอดวิวที่เราเพิ่มกันเมื่อสักครู่กันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เราเข้ามาเนาะ แล้วเราก็กดอ่า refresh สักหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกด refresh แล้วนี่ ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็จะขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เอง อันนี้ก็จะมีเกินบ้างก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งที่ทางเว็บไซต์นะคะ มีการแถมให้นะคะ อันนี้ยอดวิวก็จะขึ้นในทันทีเลย เห็นไหมคะว่าเป็นการใช้งานที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ไม่ล่าช้าอย่างที่คิดนะคะ แถมยังใช้งานง่ายอีกด้วยนะคะ ท่านใดที่นะคะที่ต้องการที่จะใช้งานนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาลองใช้งานลองเล่นกันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเทคนิคประมาณนี้ค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ